กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ผลไม้ของหนู สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับครูแป้งในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ วันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาให้เด็กๆได้ทำกัน เด็กๆอยากทราบไหมคะว่ากิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของคุณครูมีชื่อกิจกรรมว่าอะไร กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของคุณครูมีชื่อกิจกรรมว่าอะไรนะ ติ๊กตอก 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 กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของคุณครูมีชื่อกิจกรรมว่าผลไม้ของหนู เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปผลไม้ที่ตนเองชื่นชอบนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีแผ่นรองปั้น ดินน้ำมัน ถ้าอุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบดินน้ำมันขึ้นมา จากนั้นมาปั้นปั้นปั้น คลึงคลึงคลึง ให้เป็นรูปผลไม้ที่ตนเองชื่นชอบได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพหรืออัดคลิปวิดีโอ เพื่อมาบอกเล่าเรื่องราวให้คุณพ่อ คุณแม่ ผู้ปกครอง หรือคุณครูได้ฟังด้วยนะคะ เพื่อเป็นการฝึกพัฒนาทักษะทางด้านภาษาให้กับเด็กนั่นเองค่ะ